หนิงตั้งใจแกงประมาณถ้วยหนึ่งนะคะทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ โชว์ชิ้นปลาหน่อยว่าเรามีชิ้นปลาอยู่นะ นี่นะคะ ก็จะเติมใบแมงลักหน่อยนึง เสร็จแล้วจ้า ดีค่ะ ครัวแม่หนิงสายกิน FB วันนี้นะคะ วันนี้เราจะทำข้าวกลางวันเมนูอะไรนะคะ วันนี้แม่หนิงได้ปลากดมาแต่ตลาดจ้า ก็เลยมีหน่อไม้ส้มอยู่ ก็มีเนื้อปลา มีปลานะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มนั่นแหละพี่น้อง มีอยู่ก็เลยจัดเมนูแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มนะคะ แล้วเราก็มีใบแมงลัก ผักอีตู่เฮาแหละค่ะ เครื่องแกงก็จะมีพริกนะคะ มีพริก แล้วก็หอมแดงนะคะ หอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะคะ เครื่องแกงแม่หนิงจะมีแค่นี้นะคะ ไม่ได้ใส่อย่างอื่น ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุง มีน้ำปลาร้า แล้วก็จะมีผงนัวนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะคั่วเครื่องแกงก่อนนะคะ เวลาหนิงจะแกงอะไร เวลาหนิงเฮ็ดนะคะ หนิงจะคั่วเครื่องแกงก่อนนะคะทุกคน หนิงจะคั่วเครื่องแกงให้สุกเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบทำกับข้าวเตาถ่านนะคะ เราก็จะคั่วเครื่องแกงให้สุกหอมก่อนนะคะ เครื่องแกงเราก็จะมีหอมแดง พริกสด แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้รอบนี้หนิงบดลงไปด้วยกันนะคะ หนิงใช้บดเอานะคะ เดี๋ยวเราคั่วเครื่องแกงให้สุกก่อนนะคะ พริกแกงเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะฉีกใบมะกรูดลงไปนะคะทุกคน <coughs> เริ่มฉุนแล้วพี่น้อง <coughs> ถ้าเขาสุกนี่ก็คือแสดงว่าเขาฉุนนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปลาลงไปคั่วนะคะ แม่หนิงก็จะคั่วเนื้อปลาก่อนนะคะทุกคน ก็จะคั่วเนื้อปลาให้สุกก่อนนะคะ ในลักษณะนี้ก็จะเป็นน้ำขลุกขลิกหน่อยนึงนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปแล้วนะคะ หน่อไม้ดองอะทุกคน โอ้ยแม่นิงก็เว้าเนาะ ผิดๆถูกๆขออภัยด้วยค่ะ ก็ปิดฝารอก่อนนะคะ เราปรุงรสแล้วนะคะ เราปรุงเราใส่ปลาร้าแล้วก็ชูรสลงไปแล้ว ต้องเติมน้ำปลาค่ะ ชิมแล้ว เดือดรอบนี้คือใส่ผักได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่ผักแมงลักลงไปเลยจ้า แกงปลาใส่หน่อไม้ดองของเรานะคะ แกงแบบอีสานเด้อค่ะพี่น้อง เราแกงแบบอีสานนะ พอผักสลดก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วนะคะ แกงปลาของเรานะคะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันเลยจ้ะทุกคน นิ้งตั้งใจแกงประมาณถ้วยหนึ่งนะคะทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ โชว์ชิ้นปลาหน่อยว่าเรามีชิ้นปลาอยู่นะ นี่นะคะ ก็จะเติมใบแมงลักหน่อยนึง เสร็จแล้วจ้า